ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ กับสภาพแบบนี้เครื่องยนต์ดีเซล มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง สนับสนุนโดย iRepair ฟื้นฟูภายในรถยนต์ฟิล์มใสกันรอย มาที่นี่ครบจบประกันเครื่องเกียร์รถยนต์ต้องไมคาเซอร์วิสครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นผู้บริหารเบนซ์โพนพิสัย แล้วก็เป็นผู้ตรวจมาตรฐานรถยนต์คันนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes Benz Vito ดับเบิลยู หกสามเก้า นะครับ รถคันนี้ปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ รถยนต์คันนี้ผมได้รีวิวแบบละเอียดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมตรวจเจอยางแท่นเครื่องเนี่ยเริ่มมีอาการที่จะสึกไปตามการใช้งานนะครับ อยู่ไปอยู่มาวันนี้ปกติเฉยเลยนะครับ สภาพอากาศก็มีส่วนนะครับ ท่านผู้ชมครับ รถมือสองเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้ผมตรวจไม่เจอ วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะเจอก็ได้นะครับ รถคันนี้สีก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุหนักคันนี้ผมตรวจไม่เจอนะครับ ก็จะมีแค่เก็บสีเป็นบางชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ก่อนที่จะเอามาฝากเจ้าของรถได้เซอร์วิสที่อู่เบนซ์นครพนมนะครับ ไฟหน้านี่เจ้าของรถไปอัปเกรดมาใหม่นะครับ ทำให้รถเนี่ยดูทันสมัยขึ้นนะครับ ที่ปิดตัวฉีดน้ำฝนไฟหน้านี่หายไปนะครับ สั่งใหม่ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ เดิมทีเจ้าของรถคันนี้ได้ตั้งราคาไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ลดเหลือที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ทางร้านนี่บังคับให้เจ้าของรถเนี่ยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ที่ชำรุดหายไปนะครับ ในราคานี้เท่านั้นนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ถ้าคนซื้อต่อราคาไปมากกว่านี้ก็คือต้องขายตามสภาพ สั่งอะไรกับผมได้นะครับ แต่ต้องไปเปลี่ยนที่อู่ใกล้บ้านของผู้ซื้อนะครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ รถไม่ใช่ของเรานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรายงานตรงทุกจุดไม่มีหมกเม็ดนะฮะ สภาพเบาะทั้งคันไม่มีฉีกขาดชำรุดเสียหายนะครับ ผมตรวจเจอเบาะ วี ไอ พี คู่นี้ปรับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ผู้ซื้อจะต้องให้ร้านประดับยนต์เขาตรวจเช็คดูให้นะครับ งานพวกนี้จะเป็นงานละเอียดใช้เวลานะครับ
อยากได้รถใช้แบบเจ้าของเก่า แต่หมุนใหม่ ไม่มีเรื่องเล่า รถดีโดนใจแสนประทับ ขับไปไหนก็ไว้ใจได้ เป็นคนที่ใส ไว้ใจได้ รถบ้านแท้ไม่หลอกใคร ตัวจริงชัวร์ไม่โม้ เป็นคนที่ใสไปเลยชอบ
ตัวที่ปรับช่องระบายแอร์ตัวนี้ก็หายไปนะครับ คู่หนึ่งประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับ ฝั่งนี้ก็จะหายไปนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเจอกันหมดทุกคันนะครับ อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสาม หมื่นสามพัน เศษๆนะครับ รถยังขับใช้งานได้ปกติดีนะครับ รถเก็บงานให้หมดในราคานี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เบาะด้านหน้าไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ รถไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักแล้วก็พลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางOTANI ปี สองพันยี่สิบสาม ยางคู่หลังเนี่ยสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ดอกยางนี่ยังเต็มๆอยู่นะครับ ส่วนยางคู่หน้าเนี่ยสภาพ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ แต่ปี ยี่สิบสาม ซื้อพร้อมกันนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีรถยุโรปสภาพดีๆไม่ได้ใช้งาน ผมรับฝากรีวิวนะครับ ผมคิดเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายเอามาจัดรถก็พอนะครับ แล้วกลับมาเจอกับผมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ตรงตามที่ผมรายงานไหมครับ
ตรงมากๆค่ะ พี่ประทับใจตั้งแต่ฟังไลฟ์แล้วแหละว่าแบบเราเป็นคนพูดอะไรที่มันแบบว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่หมกเม็ด
เป็นคนที่ใสไกลไพ่เพื่อใจได้ขับปากไปหลอกไกลจนใครหลุดใจ รถทุกคันสะอาดเหมือนใหม่ สาวเล่นไม่ช้าไปจับเลยไง เป็นคนที่ใสไกลไพ่เพื่อใจได้ขับปากไปหลอกไกลจนใครหลุดใจ รถทุกคันสะอาดเหมือนใหม่ สายรถเล่นไม่ช้าไปจับเลยไง อยากขับเป็นต้องมาโพนพิสัย ที่นี่รถบ้านตรงใจใช่เลย ผ่านมือเจ้าของจริงไม่ต้องเคย ขับไปใส่ใครก็ยังมั่นใจ